อย่างนั้นได้
ความสามารถของฉันคืออะไร
ได้ยินป่ะเนี่ย
ใช่ไหม จัดไปไป
มึงเรียนตรงนี้เปล่าวันนี้เฮ้ยอันนี้ไม่ทำอะไร
ซ้อมเปิดนะครับ
ที่บวชว่าอะไร
เข้าไปพูดนะครับแล้วก็สวัสดีแล้วก็ค่อยโยน character
ซ้อมเพราะว่าคิวกล้องมันไม่ได้รู้คือมันเยอะไปไม่ต้อง อ่ะเดี๋ยวซ้อมแนะนำตัวเลยครับ เริ่มเลย
สวัสดีครับโน้ตครับ รับบทเป็นสนุกครับ
ซ้อมตั้งแต่ต้นเลย
ไม่เป็นไรหรอกก็เขารู้แล้วว่าใครจากใคร
อ่ะโอเค
ต่อมาเป็นโจ๊กเกอร์ใช่ไหม
สวัสดีครับโจ๊กเกอร์ครับรับบทเป็นเสือครับ
แล้วจูนกล้องนี้ครับ อ่ะ
สวัสดี
จะสลับกัน
จูนค่ะ
เดี๋ยวแนะนำว่าตัวเป็น character ยังไงด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ จุนค่ะรับบทเป็นมดค่ะ ก็ character ก็เป็นคนที่อ่าแก่นๆนิดนึงแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่เหมือนแบ๊วๆอะค่ะ เป็นเพื่อนของแพรวก็คือไมค์
ก็ต่อต่อต่อวิชา
อ่ะต่อ
ใช่ครับก็แพรวเลยอ่า
แล้วก็ต่อที่นี้
ค่ะแพรวค่ะรับบทเป็นไมค์ค่ะ ไมค์ก็เป็นเพื่อนกับมด แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปเกาหลีกับมดค่ะ แต่ไมค์จะเป็นพวกติ่งเกาหลี